Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ แล้วก็วันนี้วันศุกร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MBA Weekly นะครับ ยังคงอยู่ในซีรีส์ CEO Vision นะครับ ซึ่งเป็นวิชาซึ่งนักศึกษา MBA ธรรมศาสตร์ได้เลือกลงเรียนนะ เป็นวิชาเลือกเนาะก็ได้พานักศึกษาไปพบปะกับ ซี อี โอ ของบริษัท หรือไม่ก็เป็น C-level เป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทชั้นนำหลาย ๆ บริษัทนะครับ แล้วคราวนี้เทอมนี้อาจารย์อาจารย์อรพันธ์ยลบินเนี่ยเป็นผู้ดูแลวิชาก็ เชิญผมไปด้วยนะ ผมก็ติดติดสอยห้อยตามไปทำตัวเหมือนนักศึกษานั่นแหละ ก็ไปฟังแล้วก็ได้จดข้อคิดต่างๆ มาเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้ที่อยากจะนำมาแชร์คือผมผมจดข้อคิดแล้วแทนผมก็โพสต์ในเพจใน Facebook อะไรเงี้ยในเพจ MBA ธรรมศาสตร์ถ้าใครสนใจอยากอ่านเนาะเข้าไปดูในเพจได้เนาะ แล้วก็ คิดถึงคนฟังพอดแคสต์ด้วย ก็เลยนำมาสรุปไว้ในพอดแคสต์ในรายการ MBA Weekly ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นแค่รายการมาโปรโมท MBA ธรรมศาสตร์อย่างเดียว แล้วก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นการเอาข้อคิดที่ผมได้ไปฟังคุณชัยพัฒน์ไพฑูรย์ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน หรือพูดง่ายๆก็คือ Chief Financial Officer หรือ ซี เอฟ โอ ของ Minor International ทุกคนคงพอทราบนะ Minor เนี่ยคือบริษัทใหญ่ ที่โอ้โหเป็นอยู่ในไทยแล้วก็มี international อ่ะคือคืออยู่ทั่วโลกเลยมีทั้งเรื่องร้านอาหารโรงแรมอะไรเต็มไปหมดเลย ก็ได้มีโอกาสพานักศึกษา MBA ไปนะครับฟังคุณชัยพัฒน์ไพฑูรย์พูดนะแล้วก็เลยได้ข้อคิด สำหรับผมจดมา ยี่สิบ ข้อ ข้อแรกนะ คุณ ชัยพัฒน์เนี่ยบอกว่าการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ร่วมกับการทำธุรกิจเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะ คุณชัยพัฒน์เล่าถึงเคสของ ลิซ่า ที่เล่นซีรีส์ White Lotus ซึ่งไปถ่ายทำที่โรงแรมของเครือไมเนอร์ สิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือ โรงแรมนั้นห้องเต็มครับโดน book เต็มไม่ใช่เต็มเฉพาะ ช่วง คุณลิซ่าไปถ่ายหนังนะ คือคือกลายเป็นโรงแรมดังขึ้นมาเลย อันนี้คือซอฟต์พาวเวอร์มันคือซีรีส์นะครับที่ที่เงินเขาก็ไปไปใช้สถานที่ที่ ไมเนอร์เขาเป็นเจ้าของเนี้ยอันนี้ก็เผื่อว่าเป็นไอเดียสำหรับ ผู้ประกอบการหรือว่าธุรกิจต่างๆ ลองลองมองตรงนี้ดูได้นะครับ ข้อ สอง ครับ ปัจจุบันเนี่ยมีการแข่งขันสูงเนี่ยการทำแผนระยะยาวจึงจำเป็นต้องพิจารณาการเปลี่ยนแปลงของโลกไมเนอร์เนี่ยกูโห มีคู่แข่งนะไม่ใช่ว่า monopoly คือ ผูกขาดไม่ใช่เลย แข่งขันสูงมากเลย เพราะฉะนั้นแผนระยะยาวเนี่ยต้องต้องมองว่าไอ้โลกข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไง ช่วงนั้นมีการพูดคุยกันเรื่องของทรัมป์ซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์เขาก็เพิ่มภาษีนำเข้าสินค้า ต่างๆ ที่จะนำไปสู่ อเมริกาอะไรเงี้ยมันก็เอฟเฟกหลาย ๆ เรื่องเนาะเอฟเฟกหลาย ๆ เรื่องกับผู้คนมันไม่ใช่แค่อเมริกาอย่างเดียวนะผู้คนทั้งโลกเลยอะ่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวที่เราจะต้องพิจารณาว่าเออโลกมันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงยังไง การท่องเที่ยวจะเป็นยังไง เพราะไมเนอร์ก็ทำเรื่องโรงแรมเยอะนะครับ แล้วก็มีเรื่องอาหารต่างๆนะครับ ข้อ สาม ครับ ธุรกิจต้องสู้กับคู่แข่งเดิมและคู่แข่งใหม่ที่มาในรูปของสตาร์ทอัพ ดังนั้นเนี่ย ธุรกิจซึ่งไมเนอร์เป็นธุรกิจใหญ่ไม่ใช่สตาร์ทอัพแต่แต่ คุณ ชัยพัฒน์ บอกว่าสตาร์ทอัพก็น่ากลัวนะ เพราะเขาเข้ามา disrupt เลย disrupt เนี่ยมันเหมือน Airbnb เข้ามา disrupt โรงแรมนั่นแหละ คือแบบแต่ก่อนคนแบบ ไปไหนต้องจองโรงแรม เดี๋ยวนี้จอง Airbnb กันใช่ไหมส่งผลเนาะ หรือว่าอยู่ Uber หรือ Grab มา disrupt Taxi อ่ะ disrupt คือเข้ามาแบบเปลี่ยนวงการไปเลยอ่ะ เพราะนั้นเนี่ย เราเราเอ่อไมเนอร์ก็เป็นถือว่าเป็น corporation ก็คือเป็นบริษัทใหญ่เนี่ยก็ต้อง ต้องดูนะขณะคู่แข่งเดิมก็มีอยู่นะครับ ไม่ใช่หายไปนะ คู่แข่งใหม่ก็มาด้วย ก็ต้องต้องระวังนะครับ ข้อ สี่ ครับ ตอนเริ่มทำธุรกิจเนี่ยอาจใช้แบรนด์คนอื่นก่อนก็ได้ แต่ต่อมาธุรกิจต้องมีแบรนด์ของตัวเองครับ อย่างไมเนอร์ตอนเข้าไปทำธุรกิจโรงแรมก็ใช้แบรนด์ที่ทุกคนรู้จักกัน ให้มาบริหารจัดการโรงแรม แต่ต่อไปอ่ะไมเนอร์ก็มีแบรนด์ของตัวเองนะครับ ซึ่งมันจะจะยั่งยืนกว่านะครับ เพราะเพราะใช้แบรนด์คนอื่นเนี่ยมันก็แล้วแต่นะถ้าเกิดเขาขึ้นเราคงราคาเนี่ยเรามีอำนาจต่อรองไม่เยอะอะไรเงี้ยก็อาจจะลำบาก แต่ถ้ามีแบรนด์ตัวเองแล้วทำให้แบรนด์ตัวเองแข็งแกร่งได้เนี่ย ก็จะทำให้เรา เราเราเรามีความยั่งยืนกว่านะครับ ประสบความสำเร็จได้ยาวนานกว่า มันเหมือนไม่ยืมจมูกคนอื่นหายใจอะนะครับ ข้อ ห้า ครับ จุดแข็งของธุรกิจคือมีแบรนด์ที่แข็งแกร่ง มีการดำเนินงานที่เป็นเลิศและคน สาม เรื่องนะ หนึ่ง คือแบรนด์ ถ้าแบรนด์ไมเนอร์แข็งแกร่ง สอง Operation Excellence คือดำเนินการดีไม่มีของเสียไม่มีความสูญเสีย และ สาม คนเก่งจบ เพราะฉะนั้นก็ไมเนอร์ก็จะต้องโฟกัสที่แบรนด์โฟกัสเรื่อง Operation หรือการดำเนินงานและโฟกัสเรื่องคนนะครับ ข้อ หก นะครับ การขยายธุรกิจควรอยู่ในไลน์ของธุรกิจเดิม เพราะจะทำให้ใช้จุดแข็งที่มีอยู่ คือไมเนอร์ขยายธุรกิจจริง เขาก็ไปซื้อโรงแรม ในต่างประเทศ แต่มันก็จะเป็นเครือโรงแรมเหมือนกัน คือเขาจะไม่แบบอยู่ดีๆไปทำสายการบิน ซึ่งมันคนละเรื่องกัน หรือว่าอยู่ดีๆไปแบบ ซื้อสโมสรกีฬาอะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งคนละแบบกันอะไรเงี้ย เพราะนั้นเนี่ยขยายธุรกิจได้แต่เป็นลายของธุรกิจเดิมนะครับ สำหรับไมเนอร์นะข้อ เจ็ด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจคือไมเนอร์บอกแต่ละปีบริษัทจะมีธีมหลักเพื่อสะท้อนถึงสิ่งสำคัญในปีนั้นๆ เช่นหลังโควิดไมเนอร์อาจจะพูดถึงเรื่องของการ กลับมานะครับ recover กลับมา แต่ตอนนี้ recover กลับมาแล้วก็พูดถึงการมุ่งไปข้างหน้า มันจะมีธีมหลักๆของแต่ละปีอันนี้ก็ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะทำให้พนักงานรู้ว่าปีนี้อะไรคือไฮไลท์ปีนี้อะไรคือสิ่งที่ไมเนอร์ให้ความสำคัญ ข้อ แปด การควบรวมกิจการเนี่ยถือเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่สร้างความเติบโตให้กับบริษัทได้ ก็พอพอไปซื้อกิจการมาเนี่ยมันมาทั้งแผงเลยนะ คือมาทั้ง อาจสมมุติไปซื้อ chain โรงแรมเนี่ยมันมาแบบทุกสาขาใน chain นั้นเนี่ยซึ่งซึ่งไมเนอร์ก็ทำนะครับในต่างประเทศ เวลาจะจะไปขาขยาย operation ในต่างประเทศเนี่ย ถ้าไปสร้างโรงแรมเอง โอ้โห เมื่อไหร่จะเสร็จนะสองร้อย สามร้อย สาขา มันมันไม่ได้สร้างกันได้วันเดียว สอง วันถูกปะ ไปเทคโอเวอร์บริษัทที่เขามี สองร้อย สาขาเนี่ย พอ take ได้เสร็จปุ๊บ คุณมีโรงแรม สองร้อย สาขาทันที ยกตัวอย่าง ก็ ก็เติบโต เติบโตรายได้มาเลยทันทีเลยนะครับ แต่ก็พวกนี้มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ก็ต้องศึกษาว่าควรจะลงทุนหรือเปล่า ซึ่งเป็นข้อที่ เก้า ครับ การตัดสินใจในการลงทุนเนี่ยจะมีปัจจัยสำคัญ สาม ประการ หนึ่ง คือด้านกลยุทธ์ ด้านกลยุทธ์คือซื้อมาแล้วเข้ากับธุรกิจเดิมได้ไหม ไม่ใช่ซื้อสเปะสปะอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกัน สอง ด้านการดำเนินงาน ซื้อมาแล้วเราทำได้เปล่า ถ้าทำไม่ได้นี่ก็ยังไม่พร้อมที่จะซื้อนะ ซื้อมาแล้วทำก็พังเงี้ย อันที่ สาม คือด้านการเงินคือมันคุ้มไหม เทียบกับความเสี่ยงอะ่ะ มันบางทีมันก็อาจจะไม่คุ้มนะ คืออาจจะทำให้เออเข้ากับธุรกิจเดิมได้ เราทำได้แต่ว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ หรือว่ามันเสี่ยงเกินเขาก็จะไม่ตัดสินใจซื้อ แต่ถ้าเกิด หนึ่ง เข้ากับธุรกิจเดิมได้ หนึ่ง สอง เราทำได้ สาม คุ้มค่าการลงทุน คุ้มค่าความเสี่ยงก็ตัดสินใจลงทุนหรือซื้อนะครับ สิบ กลยุทธ์ที่แข็งแกร่งเนี่ยจะประกอบด้วย หก เรื่องนะ หนึ่ง มีแบรนด์นะ มีแบรนด์ที่แข็งแกร่ง ก็เป็นสิ่งที่ทางไมเนอร์ให้ความสำคัญมากๆนะครับ ที่คุณชัยพัฒน์ก็พูดถึงนะครับ สอง คือการเพิ่ม productivity และ profitability ก็คือการเพิ่มเนี่ยที่บอก productivity คือทำยังไงให้มันมีประสิทธิภาพประสิทธิผล แล้วก็มีกำไร สาม การควบรวมกิจการ การร่วมทุนหรือการสร้างความร่วมมือ คือไม่ใช่แปลว่าจะต้องไป take เขาอย่างเดียวนะ ร่วมทุนกันก็ได้นะ จับมือกันทำธุรกิจ หรือ เป็น partnership ไม่ไม่จำเป็นต้องตั้งบริษัทด้วยกันก็ได้ แลกเปลี่ยนกัน สี่ เรื่อง digital transformation สำคัญนะครับ เดี๋ยวนี้โลกเป็นดิจิตอลกันกันกันเกือบหมดแล้วนะครับ ห้า การให้อำนาจการตัดสินใจและการสร้างคนเห็นไหม keyword มันคืออยู่ที่คนด้วยนะครับ นอกจากแบรนด์นอกจาก Operation Excellence หรือว่าความเป็นเลิศในการดำเนินงานแล้ว ก็เป็นเรื่องคนนะครับ ต้องให้คนมีอำนาจตัดสินใจ ไม่ใช่ว่ากระจุกตัวอยู่ เฉพาะต้องสี่เลเวลตัดสินทุกเรื่องนี้ก็ไม่ไหว แล้ว หก เรื่องความยั่งยืนนะครับ เดี๋ยวนี้ทุกบริษัท จะต้องพูดถึงเรื่องนี้นะครับ สิบเอ็ด ครับ มีคนถามเรื่องนโยบายภาษีของอเมริกา ที่ณเวลานั้นเนี่ยก็ มีการขึ้นภาษี ทุกประเทศนะครับ เพราะผมไปไม่ไม่ได้เพิ่งไปมาเมื่อวานนะ <laughs> ไปไปมาก่อนหน้านี้นะครับ คราวนี้ เเขาก็บอกว่าอาจส่งผลกระทบครับ แต่เรื่องความท่องเที่ยวเนี่ยมันมีความแข็งแรงพอสมควรไม่ได้ส่งผลมากขนาดนั้น คือคนก็ยังเที่ยวอยู่อะนะครับ มันอาจจะมีภาษีบางเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับ อุปกรณ์วัตถุดิบที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวบ้างนะแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้กระทบขนาดที่ว่าคนจะเลิกเที่ยวนะ ข้อ สิบสอง ครับ ทุกครั้งที่มีวิกฤตจะมีโอกาสเสมอ หลายๆอย่างเนี่ย อันนี้ผมต่อยอดให้เองนะ คือ อย่างอย่างไมเนอร์ก็พูดนะว่าวิกฤตโควิดวิกฤตต่างๆนานามันจะมีโอกาสซ่อนอยู่ หรือหรือแม้กระทั่งที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนะ ตอนช่วงทรัมป์ขึ้นภาษีอ่ะผมไปเจอผู้ส่งออกคนหนึ่งที่รู้จักกัน ก็บอกเฮ้ย มีปัญหาไหมอ่ะส่งออกไทยโดนภาษี สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เขาบอกอ๋อช่วงนี้ธุรกิจดีเลยเขานำเข้ามากขึ้น ผมบอกเอาแปลก โดนภาษีไป สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนั้นนะช่วงนั้นนะ ทำไม เราถึงนำเข้า ส่งออกได้มากขึ้นไปที่ไปที่อเมริกาด้วยนะเขาบอกอ๋อคู่แข่งผมเป็นจีนครับ จีนโดนไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันก็มีโอกาสซ่อนอยู่เหมือนกัน ข้อ สิบสาม ครับ สิ่งที่ไมเนอร์ผู้บริหารไมเนอร์นะครับคุณชัยพัฒน์ได้ได้คำนึงถึงมากๆเพราะคุณชัยพัฒน์เนี่ยก็คือ ซี เอฟ โอ นะทำเรื่องการเงินเนี่ยก็บอกว่า สิ่งสำคัญในช่วงวิกฤตคือเงินสด ตอนช่วงโควิดเนี่ยจะเป็นช่วงช่วงที่ต้องพยายาม raise fund raise raise fund คือหาเงินสดเข้ามาเก็บไว้ เพราะว่ามันหายากนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่แบบ โรงแรมต้องปิดอย่างเงี้ยรายได้มันก็ไม่เข้าร้านอาหารปิดอีกในห้างเงี้ยก็รายได้ก็ไม่เข้าอีก สิบสี่ ครับโควิดเนี่ยทำให้เราเปลี่ยนแปลงได้เร็วมาก อะไรที่มันเอาไว้ก่อนค่อยคิดอะไรเงี้ยมันต้องทำทันที ก็เหมือนจริงๆการศึกษาก็ใช่นะไอ้เรื่องออนไลน์เนี่ย ถ้าไปแต่ก่อนไม่มีทางเกิดหรอก โอ้ยไม่ได้หรอกสอนออนไลน์ไม่ได้เพราะโควิดมันต้องสอนไงจบ ตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ออนไลน์แล้วนะครับ แต่ถามว่าตอนนี้ออนไลน์มันยังอยู่กับเราไม่มีนะ เช่นสมมุติว่าจะต้องมีการเพิ่ม วันเพิ่มเนี่ยหลาย ๆ ครั้งที่คณะผมก็ให้เพิ่มออนไลน์ เพราะว่าหาห้องไม่ได้อะไรไม่ได้ เอาเด็กก็เรียนออนไลน์ไป หรือหรืออการประชุมเนี่ยชัดเจนมาก เดี๋ยวนี้ก็เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ประชุมออนไลน์ เพราะว่าไม่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขับรถ สอง ชั่วโมงเพื่อไปประชุม สามสิบ นาที แล้วขับรถกลับอีก สอง ชั่วโมง ซึ่งผมชอบมากนะครับในการในการทำสิ่งนี้เป็นเรื่องออนไลน์ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าทุกอย่างต้องออนไลน์ แต่โควิดเนี่ยทำให้เรื่องออนไลน์กลายเป็นเรื่องที่เรารับได้ แล้วก็เป็น new normal อ่ะ new normal ก็คือกลายเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นประชุมออนไลน์ไม่มีหรอกนะ เราต้อง on-site กันหมดเลย ข้อ สิบห้า นะครับ การเลือก partner เป็นสิ่งที่สำคัญครับ โดยเฉพาะการลงทุนในต่างประเทศ คือคุณไปทะเลอะทะล่าลงไปลงทุนเองโดยไม่รู้จักใครเนี่ยโอกาสเจ๊งสูง สิ่งที่เราต้องการคืออย่างแรกคือ local knowledge เขาต้องเขาเขาบอกเราได้นะเนี่ยทำเลตรงนี้ดีไม่ดี เราเราไม่เคยอยู่จะรู้ได้ไงถึงไป observe ไปไปดูคุณไม่รู้เหมือนคุณอยู่ที่พื้นที่ตรงนั้นมา สิบ ปีอะถูกปะแล้วไม่ไม่ใช่แค่ทำเลนะ เรื่องวัฒนธรรมเรื่องอะไรต่างๆ เรื่องธุรกิจเนี่ยเขาเขาจะเชี่ยวชาญกว่าเราอยู่แล้ว เพราะว่าเขาคนประเทศนั้นเนี่ย เหมือนเหมือนคนฝรั่งจะมาลงทุนในในไทยอ่ะ ถ้าคุณไม่รู้จักคนไทยเลยลำบากเหมือนกันนะว่าคนไทยนิสัยแบบไหนนะครับ อันที่สองคือ connection ครับ คนใน local หรือว่าคนท้องถิ่นเนี่ยเขาจะมีรู้จักคนนั้นรู้จักคนนี้รู้จักซัพพลายเออร์คนนั้นคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหา partner สิ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการลงทุนในต่างประเทศนะ ข้อ สิบหก ครับ เราควรปลุกพลังในตัวเราให้ทำได้มากกว่าที่เราคิดว่าเราจะทำได้ คือถ้าเกิดเราจะทำแค่ที่เราคิดทำได้ก็ได้ครับ แต่ว่าความก้าวหน้าในอาชีพการงานก็อาจจะ จะจะช้ากว่าคนที่ทำอะไรที่มันเกินเกิน เกินกว่าที่เราคิดว่าเราจะทำได้ แปลว่าเราจะเติบโตนะครับ ข้อ สิบเจ็ด มีคนถามเรื่องนี้เลยว่าเออเส้นทางของคุณชัยพัฒน์เนี่ยก็เติบโตประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเนี่ย ทำไงถึงอยากเติบโตในองค์กร คุณชัยพัฒน์บอกอย่าเอาแต่ปฏิเสธ เขาสั่งมาเดี๋ยวไม่ไม่ได้ครับไม่ได้ครับอย่างเงี้ยมันโตยาก ให้หาทางทำให้ได้ แล้วจริงๆ หลายครั้งมันก็ทำได้จริงๆนะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าต้องทำได้ทุกครั้งหรอกเพราะบางทีคำสั่งนั้นมันก็ยากมากเกิน ก็จริง แต่แต่ไม่ใช่ปฏิเสธก่อน หาทางก่อน แล้วบางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเนาะ ข้อ สิบแปด ครับ อันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่หาทางอย่างเดียวนะ เขาบอกว่าถ้าหัวหน้าเนี่ยขอให้เราทำหนึ่งเราต้องทำให้ได้ สอง หรือ สาม คือทำเกินเบอร์ไปเลย แต่ผมโน้ตไปนิดนึงนะเกินเบอร์แต่ไม่ใช่แบบทำเสียหาย องค์กรเสียหายนะ เกินเบอร์คือทำให้มันคุณภาพมันดีขึ้น ไม่ใช่ว่า เขาสั่งให้ไป ติดต่อ พันธมิตรเจ้านี้ไปติดต่อเจ้าอื่นๆมาด้วยอะไรเงี้ย อันนี้อาจจะเกิดความสูญเสีย หรือทะเลาะกันอะไรเงี้ย อันนั้นไม่ใช่นะ แต่ว่าทำให้มันแบบโหสุดๆเลย บอกแค่นี้สั่งหนึ่งทำสองและสามมาด้วยนะครับทำให้มันโหสุดสุดยอดเลย คุณภาพดีมาก เราจะประสบความสำเร็จใน หน้าที่การงานของเรา ข้อ สิบเก้า นะครับ ทดสอบว่าเรามี passion ในการทำงานหรือไม่เนี่ยเขาบอกง่ายๆครับ คุณชัยพัฒน์บอกง่ายๆครับ นึกถึงวันอาทิตย์ตอนกลางคืนครับ รู้สึกไง ถ้าเรารู้สึกอยากตื่น เมื่อไหร่จะวันจันทร์อยากตื่นนะ มี passion ในงานนั้น แต่ถ้าแบบโอ้เศร้าว่ะพรุ่งนี้ ต้องทำงานแล้วเหรอ ไม่อยากไปเลย อันนั้นไม่มี passion ซึ่งผมว่าทุกคนที่ฟังผมเข้าใจได้นะ test อันนี้ แล้วก็ ยี่สิบ นะ ถ้าเราไม่ล้มเหลวเราจะไม่เติบโต แปลว่าเราไม่ต้องกลัวความล้มเหลวครับ ความล้มเหลวจะทำให้เราเติบโตขึ้นไปในวันข้างหน้าได้ได้ดีขึ้น แต่ก็ไม่ต้องล้มบ่อยก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบทเรียนนะ ยี่สิบ ข้อที่ผมได้มีโอกาสไปฟังคุณชัยพัฒน์ไพฑูรย์ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน ซี เอฟ โอ ของ Minor International ซึ่งเป็นประโยชน์กับนักศึกษา MBA ธรรมศาสตร์ที่ได้เรียนได้เจอได้สอบพูดพูดคุยสอบถาม แล้วก็เป็นประโยชน์กับ ผมด้วยนะก็ก็ได้จดมาแล้วก็เผื่อจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังรายการ MBA Weekly ด้วย สำหรับเรื่องการสมัครเนี่ยจริงๆจบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็เหลือแค่ว่าเดี๋ยวเราจะตัดตัวแล้วก็เรียกสัมภาษณ์ พอเรียกสัมภาษณ์เสร็จเราก็จะได้ล็อตของนักศึกษา MBA ปี สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็จะมีการ orientation อะไรเงี้ยก็ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ สำหรับคนที่สนใจ MBA ธรรมศาสตร์ก็เตรียมตัวสอบภาษาอังกฤษสอบ ที ยู เก็ต หรือ TOEFL IELTS ก็ได้ แล้วก็สอบ Smart ทู ถ้าเขาเปิดสอบก็รีบรีบไปสอบตุนไว้ก่อนนะครับไปปลายปีหรือไม่ก็ต้นปีหน้าก็จะมีการเปิดอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัวแต่ต้องมีประสบการณ์อย่างน้อย สาม ปีนะ หลังจากจบปริญญาตรีสาขาใดก็ได้ โอเคครับ แล้วเราพบกันในสดถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.